สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ย่างมาส่องผักกูดค่ะ ตอนนี้เวลา เกือบทุ่มนึงแล้วค่ะ เกือบทุ่มนึงแต่ว่าตะเว้นบ่ทันตกดินค่ะตะเว้นตกดินประมาณ3 ทุ่ม ตะเว้นตกดินประมาณ3 ทุ่มค่ะ ตอนนี้ก็เกือบทุ่ม ก็จะมีทุ่งดอก วีชิปป้อนขาวๆนะคะ ดอกไม้ขาวๆนะคะ แล้วก็มีลีโอครับหนุ่มหล่อกับดอกไม้ครับ หนุ่มหล่อกับดอกไม้ มาดึกไปน้อยนึงค่ะสำหรับบ้านเฮากะ น่าจะ จักโมง5 ชั่วโมง บ่6 ชั่วโมงแล้ว ทุ่มนึงกะ เท่าไหร่19บวกไปอีก6ประมาณ ตี 1บ่ค่ะข้อยก็ว่าไปเรื่อย ประมาณตี 1ตี 2ค่ะ บ้านเฮา ผักกูดเฮามาแล้ว เดี๋ยวส่องไปส่องไปส่อง นี่ค่ะ น้ำตกที่เดิมค่ะเห็นว่าเขาทำใหม่ค่ะ ตรงนั้น เขาสร้างใหม่ค่ะ สวัสดีครับผมคุณยายพาหลานชายเจ้ามาส่องผักกูด อุ้ยมาแล้วกระจุ่มกระจุ่มเลย ผักกูดมาแล้วค่ะ อันนี้บ่แม่นค่ะ อันนี้เป็นคู่แฝดผักกูดนะจ๊ะ อันนี้คู่แฝดผักกูดเด้อบ่แม่นผักกูดเด้อนี่ บ่ค่ะ เขาจะมีขน มีขนนี่ค่ะ อันนี้เป็นแฝดนะจ๊ะ อันนี้เป็นแฝดผักกูด เป็นเฟิร์นจ้ะนี่เป็นเฟิร์น อันนี้เป็นเฟิร์นไหมขึ้นเป็นจุ่มๆไหมสิค่ะ อันนี้เป็นเฟิร์นนะคะอันนี้เป็นเฟิร์น นี่ค่ะผักกูดเฮา ผักกูดเฮาเป็นจังซี่ เนี่ย ว่าผักกูดเขาจะเขียวๆแล้วก็ขนเขาก็จะหลุดง่ายค่ะ เนี่ยขนเขาก็จะหลุด ผักกูดเขาเป็นจังซี่ อันนี้เฟิร์นค่ะ อันนี้คู่เหมือน อันนี้ผักกูด ไหม ต่างกันอยู่ ต่างกันเยอะอยู่จ้า นี่ จุ่มใหญ่มาก จุ่มใหญ่มาก รูปเลิฟไม่ต้องถ่ายค่ะ รุ่นนี้ นะ อุ้ยกำลังกินค่ะกำลังกิน ตุมุติมิ แต่ว่า จ้อยจอยอย่าซิม สวัสดีครับผมคุณยายนะหลานชายเจ้ากวนขนาด ผักกูดมาแล้วนะคะ ฟันตามคำเรียกร้องนะจ๊ะมาแล้ว โอ้ย ครับ นี่ อันนี้ใบแก่เขาจ้ะ อันนี้จะเป็นใบที่ปล่อยสปอร์ค่ะ ใบที่ปล่อยสปอร์ คล้ายๆปีกนกค่ะ ซุมนี้ จะคล้ายๆปีกขนนก ปีกนกก็ว่าไปเรื่อย ไหมคะ สวยงามมาก แต่ว่า ปีนี้ไม่อวบเท่าไหร่เลยค่ะ ปีนี้ไม่อวบเท่าไหร่ สู่เสียงน้ำได้ป่ะคะ เสียงคน <laughs> เสียงคนก็ เดี๋ยวตัวนี้ไปผัดได้ค่ะ ไปผัด ไปดอง ได้หมด ได้หมด โอ้ย พุ่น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 ทั้งพุ่นก็สวย สวัสดีครับผม คุณยาย มา มาค่ะ มาช่วยกันเก็บ สวัสดีค่ะ คุณคงค่ะ ผักกูดบ้านนี่เขาปลูกแบบปลูกประดับเลยค่ะ แบบสวยมากจนเขาปลูกประดับเลยอ่ะ ต้นก็สวย เฮ้ย ว่างไว้บ่ยานขวม ว่างไว้ทั้งตัว บ่ยานขวม เอาบ้านนี้อวบค่ะ อันตอนนี้ ทุ่มหนึ่งค่ะ 1 ทุ่มค่ะ 1 ทุ่มตะเว้นบ่ทันตกดินค่ะ คุณสุรัตนา สวัสดีค่ะ คุณซอทีป่ะจ้ะ โอ้ย แมนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ดี พี่ พี่ อันนี้เป็นสปอร์ร่วง พี่ยุ่งเหงาอันพี่ค่ะ นี่ สวยๆงามๆ หักเพาะๆเลยค่ะ ขอบอก <laughs> โวยวายอย่างเรียว เรียวบางไงสวยสวย แต่ว่าปีนี้รู้สึกจ้อยๆค่ะ ปีนี้บ่อวบคือปีที่แล้วนะ กรอบค่ะ คุณคงค่ะ กรอบ สวัสดีค่ะ คุณ มนทิตาป่ะจ้ะสวัสดีจ้า คุณมนทิตา สวัสดีค่ะ เนี่ย แบบสุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวไปผัดค่ะ ไปผัดก็กรอบ ไปแกงอ่อมก็ได้นะจ๊ะ ผัดกะกรอบ แกงกะแซ่บ ผัดกะกรอบ แกงก็อร่อย พุ่น พุ่นค่ะ อุ้มหนึ่งพุ่น อยู่มอมอน้ำพุ่นค่ะ อันนั้นก็มอมอน้ำคือกันค่ะ ลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ไหม อันนั้นเป็นต้นเล็กๆเขาค่ะ แต่ว่าก็ผักกูดอยู่ แต่ว่าเป็นต้นเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น ยังบ่ทันพอเก็บ เฮาเก็บต้องเก็บต่อเก่าจังซี่ค่ะ อันนี้ก็ผักกูดค่ะนี่ แต่ว่าหัวก็ขึ้นซุมนี่ คือยังเป็นอ่อนอยู่ สวยงาม กรอบค่ะ กรอบ เอาไปผัดไปแกง แกงส้มก็ได้ อ่อมก็ได้ค่ะ โอ้ย สุดยอดมาก ผักกูดเรามาแล้วนะจ๊ะ อยากได้หยังครับนี่ จะเอาอะไรครับ จะเอาอะไรครับ ว่า แว่นอยู่เทิงๆค่ะ อ่านตัวหนังสือบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะ ต้นเก่าเขาจะเป็นจังซั่นค่ะ กากซากจังซั่นเป็นแบบปีกนกขึ้นมา ปีกนกกันวะ เป็นคืออ่าน ขนนก ขนนก เอา ว่าถอดแว่นเราก็หาผักบ่เห็น <laughs> ถอดแว่นเราหาผักบ่เห็น แล้วก็ใส่แว่นก็อ่านหนังสือบ่ได้ เป็นสั้นคน สายตาไม่ดี มา นี่ค่ะ ซุ่มน้อยๆหัวก็ขึ้นก็เยอะค่ะ หลานชายคุณยายนะสุดยอดครับ อันนี้พิษนะจ๊ะ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้เฟิร์น เห็นไหม อันนี้เฟิร์นค่ะ อันนี้เฟิร์นนะจ๊ะ สวัสดีครับผม ป่วนตลอดครับ เนี่ยขนเขาเห็นบ่ขนเขาบ่หลุด อันนี้เฟิร์นนี่ค่ะ นี่เป็นกอกอคือกันค่ะ แต่ว่าบ่แม่นผักกูดเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ เป็นเฟิร์นเป็นขนเขานี่ค่ะ ขนบ่หลุด ขนบ่หลุด แล้วก็ไม่เขียว เฮ้ย <laughs> Ja, jättesnäll. Heter Leo. Leo. โอ้มีคนอยากคุย อยากมีคนอยากเล่นด้วย มีเล่นตัว เลียวแปลกมาก เลียวเล่นตัว ปกติไม่เป็นอย่างนี้ เลียว เลียว เออ แปลก Hej då Hej då ไปแล้ว เข้าไปแล้ว นี่จากแล้วเลียว แม่ วันนี้ก็ดูคู่กับแฝดพิษเขาเลย นี่จะเห็นความแตกต่าง ใกล้กันบ่ก็ใกล้กันเติบอยู่ค่ะ อันเทิงๆนั่นพิษค่ะ อันทั้งใต้นี่กิน อันกินนี่จะม้อนมอนม้อนมอนเลี่ยมเลี่ยม ร่วงขนนี่ร่วงหมดเลยร่วงง่าย เอาใส่ตะกร้าไปทั้งสองอันอีก <laughs> อ่อนอัวอ่อนอัว แม่ขวัญนี่อ่อนอัว นี่ค่ะ เห็นไหมตอเก่าเขาจะเป็นเนี่ยขนนกกันสิ เจ้ มาแล้ว แบบสุดยอด สวัสดีค่ะ น้องเปียปะค่ะ คุณสองใจน้องเปียสวัสดีจ้า ไม่พอนานไม่พอนาน อาคาราตรีสวัสดิ์จ้า มาเด็กค่ะมาเด็ก ยกเขาป้าไว้ๆย่างจนเหงื่อแตกกันค่ะ กับลีโอ แม่ขวัญเหงื่อแตกผู้เดียวลีโอเหงื่อบ่แตก ทุ่มหนึ่งค่ะ ตอนนี้ กรุบกรุบนี่ผมได้พ่อผัดค่ะ ได้พ่อผัด ตะกร้าใหม่เขาสวยไหม ยุ่งมากแล้วเด้อค่ะ ยุ่งมาแล้วตัวห้าวบ้านเห็นแล้วหัน มาเกาะเสือแม่ขวัญแล้ว เนี่ยก็จะเป็นดอนเข้าไปหมดเลย ดอนเข้าไปหมดเลยค่ะณตอนนี้ก็ อีกนาทีหนึ่งทุ่มหนึ่งค่ะ เด็กเติบ ช่วยจังเลยค่ะลีโอนี่ช่วยช่วย ช่วยกวนนี่แม่มาก ปีนี้บ่อวบคือปีที่แล้วนะคะ ปีนี้บ่อวบคือปีที่แล้วค่ะ นี่ ยุ่งเบิงยุ่งบ้านนี่สักก่อน ยุ่งมาแล้ว ตัวเฮาบ้าน ว้า ดู เอ้ยของแกงอีหลีผักกูดเฮาปีนี้ บ่อวบแล้วก็ยังขึ้นไม่เยอะ ยังขึ้นไม่เยอะ แต่ว่าก็ขึ้นหลายแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าบ่อวบแหม มึงดูมึงดู สู่เสียงน้ำได้บ่ล่ะคะเสียงแม่ขวัญ เราก็จะเอาไปผัดกัน ไปผัดไปแกงอ่อมก็ได้ ดู กอบักใหญ่อยู่ อุ้ย เฮียจังได สวยๆค่ะผักกูดเรามาแล้ว แมนค่ะ คุณคงค่ะ ถ้าฝนตกก็คงงามน่าดู สวัสดีค่ะ คุณคิตตี้บ่จ้า อุ้ยบ่ค่ะ <laughs> จ้า น้องเปียขอบคุณหลายๆจ้า โอ้ทางสต็อกโฮล์มบ่ค่ะ ว่าไปเก็บอัน เก็บหยังเกาะ เก็บกระเทียม ไปเก็บกระเทียมสต็อกโฮล์มมาแล้วเด้อค่ะ <laughs> เก็บกระเทียมสต็อกโฮล์มมาแล้ว กระเทียมบ้านแม่ขวัญเดี๋ยวสงสัยต้องเฮ็ดป่าเอง หดเฮ็ดป่าเอง คุย <laughs> คุย เดี๋ยวเอาไปปลูกไว้ในป่า อู้แม่นค่ะ แม่ขวัญก็ไปเก็บทั้งพู้นล่ะคุณกิตติแม่นแม่นหลายคักกระเทียม ยังวะ เหงื่อแตก ย่างมาไกลเติบ อัน ปลูกไว้หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่แพร่หลายหวัดดีค่ะ คุณวันเพ็ญ โอ้ยแม่นค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกแม่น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  เดี๋ยว ค่อยมาต่อกันมื้อนี้ ทุ่มหนึ่งแล้วแหม ทุ่มหนึ่งตะเว็นตกดินน่าจะประมาณ3 ทุ่ม ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว ค่ำเติบยุงก็เริ่มออกมาหาไอขบหัวคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเก็บผักกูดคุยกันเม้าท์มอยแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนเข้ามา คุยกันเป็นแรงเชียร์แรงใจกันค่ะ อัน ผักกูดนี่ยังบ่ได้เอาไปปลูกไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าปลูกแต่กระเทียม เดี๋ยวว่าสิอาจจะต้องปลูกเพิ่มกระเทียม ค่ะ คุณคิตตี้ อุ้ยหลายค่ะทั้งคุณทั้ง โอ้เที่ยงคืนแล้วค่ะ แม่นแม่นแม่นตอนนี้ทุ่ม4 นาทีแล้วค่ะ อยู่นี่ทุ่ม4 นาทีบ่ทันมืดตะเว็นบ่ทันตกดินค่ะ เหงื่อแตกซะๆโอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะก็ขอให้ กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีสำบายค่ะร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า หน้าแดง <laughs> หน้าแดงนี่ร้อนเนี่ยบ่ได้หนาวร้อน